เวๆนั่นเียงได้เร็วนั่นเปียงได้มือนี่ไั้นเพียงได้เมื่อนี่เฮ้ยมืแรงยังไม่รู้มือแรงยังไม่รู้พ่อไม่รู้แล้ว มาตู้ว่าในน้องหอยมันเตรียมลีกเขาอยู่ไหนนเี่ยใดจ้ะมาเปิดตังค์กันสบายดีสวัสดีพี่น้องนะสบายดีพี่น้องสุขสุขคนเด้อมื้อนี้จะพามาเลาะเบิ่ง งานบุญส่งเหือประจำปีสอง3ามเนาะอยู่ที่เมืองอาะพังทองบ้านหลงเห็นเนาะตอนนี้ฮาก็ลงมาห่ดหนางงานแล้วแต่ว่าคนโหลายปันไดพอมันเป็นมือทับอิดเนาะมือน,นี้กะมือน,นี้กับมาก,กับสารลำพรตอนนี้ทีมงานฮาบกบนะนเนาะยังขาดขาอยู่นนมีผู้หนึ่งสิลงมามือน,นีช่ไหมเบิ่งอ่ะเอย้ยแข่งเฮือนะ ก็เลยว่าลงมาหอบก่อนนะเมรุขุนชัยบอกขลาดคนเอาบัวลายเรารับคือแบบนี้เนาะที่จริงเขาก็มาแล้วเมื่อวานเนี่ยมาเบิ่งลาดลาวเบิ่งกับลาภพรมาเบิ่งแต่ว่าไม่นี้ก็มาอีกเพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดเวียกกระช่วง12โมงตรงเนาะช่วงเที่ยงเที่ยงเขาก็เลยมาหล่อเบิ่งหาโอกาสหาเวลามาเอาเขื่องแล้วเขาจะติดไป ตาข้องเป็ดมาละวันแม่อทิ์มะนี่ เอออาทิตย์อาทิตย์ไปเลานไพ่เพื่อนเราครับบ่ออคือบลงไปแต่งยูรุมผมได้ลามเลยมีขวดแมงกิลีดิเมนูอันยังวันห้องใต้ดินมาบึกทางนี้ ข้าเจ้าแข่งหลือที่เน่ยนะเออเปิดงานเรียบร้อยเนาะแต่มือนี้เป็นมือสตีดเลยคนหะลายอกว่าหลายเปล่ามาเห็นปล่อยเธอเดียวฉานนำ้ำฝนแะน่แต่เราฝนเราไปสบัยดีก่อนแล้วไหม อ네 <oh> ตอนนี้เฮากำลังสิมาหนังเสียเฮือนะเสียเฮือลราพัดล็อกดูทดสอบดูเออสิเสียจากไหนสาวลาพามาเสียเฮือมืาอนี้เนาะจะเสียเฮือบ้านใดเป็นพิเศษบอกมาบ้านตะบองเผ็ดบ้านตะบองเผ็ดโอ้บ้านตะบองเผ็ดเห็นชายเงงห่างเงงห่างด้วยจะได้สพายบ้านไหน ดูสน้องปักสองโหดไอ้ถ้าเรารวมลูกผูกคานขนาดนั่นถูกไปไวๆเฮ้ยว่ากันเตะผ่านแล้วทางลงมาเบิ่งเอ้ยไม่อยู่พี่ทางลงมาเบิ่งบุญสวงเพื่อพี่เนาะทางลงมาเบิ่งสวงเพื่อ เอาแล้วไปแล้วไม่เไมอยู่นัม่อยู่ั่เแทอหักกิโลเลยนะกกิโลกรับเป็นต้องหองดังๆเดี๋ยวว่าเทียร์เทียร์เทียร์ก็รอบมาอ่แต่พี่ลืม ลืมติดไหรืมเปิดไมอยู่า้าจักเปิดแล้ว,วเอาเอขื่อคือว่าชาๆาไปหอนอะไรามันคือว่าพ้าชาๆหร,รือว่าเมื่อยหรือว่าเต็งได้อยู่บ้านเราทำงานบนหน,นั่งไหม กูบอดปล่อยเืออยู่ดินี่แหละพี่น้องบรรยากาศบุญส่งเือเมืองอ่างทองกระโดดมากระแตงได้เลยเขากลับมาแพรหัวเรืองน่าเดูมาเสียกับแม่เป็นมวยเลยนี่แม่อยู่บ้านไหนบ้านเอ้าไปละบ้านเนี้ายไปบ้านหัวเรืองไปบ้าน หัวเรือหัวเรือหัวเรืองจาไม่มาหัวเรือเจ้าก็ความกันบ้ไปไมาเอาเขาจะคือไาซสาเฮือนเขาเห็ดีเขา bạn đó con xe học có bà thăm mà đa đây mới đi được rồi nhưng gì đó, đó. nào งนาวอยูน้องปาดเสินบอวตะบ้องเพชรสีแขกมันสีปล่อยนเนบ้อาะียะลาว้าบ้าเท่ากันเลยนะแน่แม่ก็สีนี่นะแม่ผิวเสียสวยนอยตะบ้องเพชรก็รับเสียกับซิงเนาะ bạn hôm mượn bạn hòn mượn xin là xe phai xe man đấy mà ไปแล้วไปแล้วนั่นเถียงออกแล้ววิทแล้วนานเถียงได้แล้ววิทบ้ากรลายเลยเนาะกลายเป็นเถืองลำเฮือน ไม่ใช่กระดุกเหมืกันที่เอาใหญ่ๆเนี่ยกรบอได้แล้วแล้วนู่นแล้วแล้วเป็นยังไงนั่นเพียงได้เมื่อนีเพียงได้เมื่อนีมือแรงยังไม่รู้มือแรงยังไม่รู้ มื่รู้พ่อไม่รู้แล้วยังไม่รู้แรุ่งนี้ยังไม่รู้พรุ่งนี้ยังไม่รู้วกนี้ยังไม่รู้ยังมังนาครขึ้นป่าันนี้ฮจเเออ ขึ้นกัปปะเดอร์แม่บานนี่สิกกัปปะเดอร์ขึ้นอะไรเด้อถ้าดีแม่เสียบอะไรบ้นี้เดี๋ยวสิบสองโมงไปวิ่งโอ้เครขื่อรอเห็นอยู่ใส่ขมอยู่พูดมินมาินิมาคอลี่คอมี่คอมลี่อยู่คอลี่ทางทางเขาอาจสะพอน้่แม่ สิบสองโมงเขาอยากเลิือด้เมือมียังเน็ขายอะรอย่างไายรมีชุด่นงขายรขายแมไี่มีคนมีคนผูเข่าขายอยู่บนใายมไมีมีแต่ผู้หนุ่มไม่เห้น เอาไปพายเลยวะเฮือนเลยว่ามันผู้คัดไทยมันได้พายลมเนาะบอสบอสบางที่พวกคัดไทยเลยเลยไทยบอกอันนั้นเออเลยไทยวะเลยอันคัดบ่ได้เนาะแม่นว่าเรื่องไทย นี่พี่น้องมือเนี่ยมาเสียเหือกับแม่เพิ่นไปลาไปบ่ฮะบ่อนิไปเมื่อก้อนได้ไปเด้อบ่อนิโชคดีโชคมือมืดพอกันไหนเนาะบ่อนิเออห้าทันในเมืองเดียวไอ้นี่มาหาท่านนะได้ไหมไหนบ่ มีเงินหาวันกีบเลยนะฝนพี่าได้บใชอปทไ้อะเป็นมากรูดาเสียเป็นมาต้มได้ไหมครอเดยปุดนี่ไอ้ตัวนอนไม่ไอ้ทุ่มมหลายอ่านหนึ่งสองสาโอ้ย บ่จ้องะโอเคได้เลยบ่เยเวลาหอโยนไปแหละมันไปทางอื่นสันว่มันไปตามอยไได้แม่ไม่ใช่ฉลาดโอ้กินยาไม่ใช่เนี่ยไงไอมเช้ใช่ไหมใช่ไไล่มาเล

ยังบ่ได้มัหมูยังไยนะฮ้องจะนเลยขอะปลาอะปลาอวะบยนาวหมดเจ้โอ้แม่มันดิโอ้ยเหม่บอบ เสียเงินส0พันเบิ่งคือใกล้ๆไปได้สี่ไหนเล้ะติ๊ะบุเป็นไปไปผ่านเล้วกระบอกก็กระเบื้องนะมันจะถึงบวลากะบอกแล้วกอดที่มือใช่ไหมยื้อนี้อไทย

ลูกเสือไายเออลูกเสือตายเอ้มถือกนนยก็มาถือนะลูกเสือไทยเอาก็ต้องถือสิหนาว้าวดนาเวลาที่ถือมัเงีนยแหลยน่าจะไรั่นเป็นลามอะต่ไรหาพันดหาพเอวีสิอได้คนมได้สะโอ้สามดอกทีพย์ได้แล้ว ใช่ปาพี่น้องมาหนี่งสามสิบพันมาถ่ายเราพุ่งก็ะดีเราข้องไปแลข้องเป็ดเหรอมาถ่ายเราพุ่งไปไปไปตัวนี้มีการยืมอีกล้ววันนี้ทำสี่พันแลมาดีละเมื่อวายรูปเดินเลอ ไปช <oyu> ิโน่แม่งอีวะบัดนี้ไปชิโนปูอ่ะลูปูเขื่อนเืน้แ่ดน้ละเมื่อเนีมันมันปากลายเดีวพูกับมดเ เอาบ่บ่ลงซองปแม่นได้น่ะบ่นี่ได้สองานถึงอันเดียวโอ้ยไปล็อกสอบับจาลิบ่เออได้อแล้วมันยังบ้านขึ้นอยู่เอาทีเอาอีเดียวได้ได้แล้วจองเสีย่เ้ยใบนีใบหมานเแล้วเอาจีบยังวั

แล้วกับรกันแล้วยังหายแล้วไปเลยโอกี้ห้องสองพันเนาะก็ได้มากสองสามสี่ห้าหกเลยหกพันเลยล่ะเออดีกว่าไปห้องเอ <c oughs> ป็ดน้ <c oughs> นำเลยจงเชื่อมามหมเด้นน้องเด้อ <c oughs> ราชีหายไป <c oughs> หาซีพันกีดนะพี่เนาะซันข้าวกรยาบข้าวบะฮอรไนพี่ได้ห้องเปิดห้องจะเปิดใส่เป็นแสนใส่เป็นแสนนะด้นี้นะ้ามข่อยากได้อหนี้านไปปิดลิปแล้ลก็จบบันี่ปืนอลโบ่นะข่เป็นยิงปืนปพี่น้องมาดีนะ เฮาก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อพอเข้ามาหลอตั้งตั้งแต่เช้าเนาะแดดออกกิน่าเห่บ่ได้ไปเสียมเหื้อก็เมืออ่อยเลยลาลินมากุ้งไก่เลยไ <c oughs> ออปพี่น้องจบคลิปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ